โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแส
แต่เช้า
เอาละครับก็วันนี้เราจะ
ครับ
หมดปีแล้ว
ครับ
พรุ่งนี้วันที่
ครับ
31วันนี้วันอาทิตย์ที่30
เตรียมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ฮะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเราจะมาลองประมวลดูนะครับว่าในหนึ่งรอบ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องอะไรที่มันดังๆบ้าง
ดีครับ
ที่เป็นประเด็นที่เรียกว่าคนไทยจับตามอง นะฮะอย่างเรื่องแรกเลยหวย30 ล้าน
ที่พูดความจริงคือความจริง
ระหว่างครูปรีชากับทางหมวดจรูญนะครับ 533726
ครับ ครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันมีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ตั้งแต่เดือนพฤศจิกานะฮะที่เขาไปซื้อลอตเตอรี่กันมาต่อเนื่องเข้าธันวาเริ่มเป็นประเด็นข่าว
ครับ
ข้ามมาถึงปีนี้ละฮะมกรากุมภาเริ่มมาฟ้องอะไรกันเริ่มมีปัญหา
ครับ
มีเรื่องของกองปราบมาเกี่ยวข้องด้วย
ครับที่บุกไปจับครูปรีชาถึงโรงเรียนเรียกว่านักเรียนเนี่ยแตกตื่นกันหมดเลยโอ้โหครูปรีชาแกก็ยิ้มมา
นะ
ยิ้มไปตำรวจก็เอาตัวมาสอบปากคำที่กองปราบปราม
ถูกต้องนะฮะคือเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องดังข้ามปีจริงๆนะครับประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของครูปรีชากับลุงจรูญลุงจรูญเขาก็มีฝ่ายกุนซือของเขาก็คือเป็นทนายตั้ม
นะครับ ฮะ ครับ ครับ ทนายตั้มกับพวก
นะครับหลังจากนั้นพอมีการฟ้องร้องกันเสร็จปุ๊บก็มาออกรายการบ้าง
มา
นะเป็นบางครั้งบางคราวกันไปปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยคนที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือทนายตั้มก็คือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ครับ ครับ
ในสมัยนั้นในช่วงนั้นเนี่ยยังที่สมัยเลย
ครับ
ในช่วงนั้นเนี่ยนะฮะสองคนนี้เขารักกันดีอยู่
ครับไปสาบานต่อหน้าองค์หลวงปู่ทวดมีทนายรณรงค์มีทนายตั้มมีอัจฉริยะกัน นะครับ
นะครับซึ่งทางคุณอัจฉริยะก็ได้มีการเปิดคลิปเป็นคลิปเสียงลับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ทางทนายตั้มหรือมันหลุดมาจากไหนไม่รู้ที่ผมขอไม่ไปพูดแล้วกันว่าเกี่ยวกับใคร
ครับ
เป็นคลิปของครูปรีชาเนี่ยหลุดออกมา
ออกมาเป็นละลอกละลอกจนเป็นที่มาว่าอัจฉริยะเรคคอร์ด
นะฮะก็คือเรียกว่าณตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็เลยมองไปว่าจริงๆแล้วลอตเตอรี่เนี่ยน่าจะต้องเป็นของทางครูต้นเป็นของหมวดจรูญแน่นอน
หลายคนสงสัยแบบนั้นฮะ
หลังจากนั้นครับครูปรีชาไปฟ้องศาลเอง
ตอนที่ศาลจังหวัดฟ้องเรื่องความผิดฐานยักยอกทรัพย์แล้วก็รับของโจร โดยครูปรีชาน่าจะบรรยายฟ้องในลักษณะว่าทางตัวหมวดจรูญเนี่ยเก็บลอตเตอรี่ได้แล้วก็เบียดบังเอาไปโดยทุจริต
ครับ
นะครับรวมทั้งความผิดฐานรับของโจรหมายถึงว่า ทางหมวดจรูญได้มาจากใครและรับไว้ด้วยประการใดๆซึ่งทรัพย์ได้มาจากการทำผิดหรือไม่
นี่ไง
ปรากฏว่าพี่หนุ่มเห็นบอกข่าวล่าสุดบอกว่า20
ครับ
ธันวาที่ผ่านมาศาลจังหวัดกาญจนบุรีมีคำสั่งประทับฟ้องโอ้โหเรื่องใหญ่เลยสิครับ
ครับผม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าลอตเตอรี่เนี่ยจะกลับไปเป็นของครูปรีชานะฮะ
ยังครับอีกไกล
ยังไม่ใช่นะฮะต้องรอดูก่อนเพียงแต่ว่าศาลท่านเห็นว่าคดีที่ครูปรีชาเขาไปฟ้องเนี่ยว่าลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของเขาแล้วก็ ลุงจรูญเนี่ยยักยอกไปเนี่ยมีมูล
ครับ ถ้ามีมูลเองศาลประทับรับฟ้องไว้พิจารณา
เพราะฉะนั้นก็ต้องขึ้นสู่ชั้นพิจารณาแล้วก็ไปสืบกัน
สืบพยานทั้ง โจทก์สืบพยานจำเลยนะครับน่าจะอีกนานฮะหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาชั้นต้นแล้วเนี่ยเชื่อว่าแต่ละฝ่ายก็ต้องอุทธรณ์ เมื่ออุทธรณ์เสร็จแล้วอาจจะต้องฎีการู้แล้วอีก5 ปีจะจบหรือไม่
ครับ
นี่แหละครับ
นี่นะฮะก็คือเป็นเรื่องราวของทางฝั่งลุงจรูญนะฮะแล้วก็ครูปรีชา
ครับ
นะครับซึ่งทางเงิน26 ล้านเนี่ยก็ยังถูกศาลอายัดเอาไว้อยู่
ครับ
ถามว่าอายัดได้ยังไงก็เพราะว่าทางครูปรีชาเนี่ยเขาได้มีการไปร้องไต่สวนฉุกเฉินเพื่อให้คุ้มครองชั่วคราว
ครับไปฟ้องแพ่ง ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะก็มีการคุ้มครองชั่วคราวเพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้
ครับ
ไม่มีใครที่ออกมาได้
ก็ยังอยู่อย่างนั้นจนกว่าคดีถึงที่สุดครับ
นะครับก็ต้องดูกันต่อไปซึ่งถ้าเกิดว่าหมวดจรูญมีหลักฐานชัดเจน
ครับ
ก็สามารถที่จะไปร้องเพื่อให้ศาลเนี่ยปลดได้
คือไปร้องคัดค้านนะฮะหนึ่งศาลก็ต้องชั่งน้ำหนักว่าไอ้ที่จะร้องคัดค้านนั้นเหตุผลรับฟังได้หรือไม่อย่างไรซึ่งเรื่องนี้มันก็ขณะนี้ต้องบอกว่าจากที่ทางคุณอัจฉริยะทางทนายตั้มตอนนี้เขาก็แยกตัวมาต่างหาก
ครับ
เรียกว่าคือต่างคนต่างแยกกันมาหมดแล้ว ดังนั้นเราเชื่อว่าเดี๋ยวบางวันบางโอกาสเราเชื่อว่าต้องมีอะไรดีๆออกมาอีกมาที่โหนกระแสนี่แหละครับ
นี่ไงแต่ที่แน่ๆอย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณธันวาปีที่แล้วพ
ครับ
ฤศจิกาเขาธันวานะฮะเรื่องศาลมารับฟ้องว่ามีมูลเนี่ยก็คือธันวาปีนี้ไปยิงเต็ม
ครับ นี่แค่ยังแค่ไตเติ้ลเนี่ยนะครับยังมีอีกไกลฮะ
ๆครับ นี่นะครับต้องติดตามกันต่อไปสำหรับหวย30 ล้านระหว่าง
ครับ
ครูปรีชาและหมวดจรูญ
ครับ ครับคือบอกว่าความจริงคือความจริง
นะฮะ นั่นคือเรื่องแรกนะครับที่ดังมากๆในรอบปีที่ผ่านมา
กับอีกเรื่องหนึ่งดีไหมพี่หนุ่ม
เชิญครับ
เสือดำ
อุ้ย
โอ้เสือดำนี่ดังมากไปไหนก็โอ้โหนี่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะคุณเปรมชัยเขาถึงเป็นประธานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ครับ
ที่รับเหมาก่อสร้าง
นี่
นี่แหละครับเขาบอกเสือดำตัวนี้นะครับเขาบอกว่าถูกยิงอย่างเหี้ยมโหดเนื่องจากว่าถูกยิงด้วยกระสุนปืน
ยิงยังไงเปรี้ยงไหม
ดังเปรี้ยงโอ้โหตามตัวเยอะนะพี่หนุ่ม <laughs> นี่ฮะแล้วสมมติตอนนี้มีปัญหาอีกแล้ว
ครับ
ว่าใครยิงเสือดำ จากยิงเสือดำปุ๊บมันลามไปถึงรองศรีวรา
ฮะ
บางคนวิพากษ์วิจารณ์เอ๊ะทำไมรองศรีวราเก่งใจคุณเปรมชัยนักอะไรต่างๆกับท้าไหว้ท่านนี้รับไหว้
คือมันมีคลิปที่หลุดออกมาตอนนั้น
เนี่ย ถูก
ในกรณีที่ท่านศรีวราเนี่ย เหมือนกับสอบปากคำ
คือไป ไปดูการทำงานของพนักงานสอบสวนว่าพนักงานสอบสวนปฏิบัติถูกต้องหรือไม่อย่างไรไปให้กำลังใจผู้ใต้บังคับบัญชาแต่การสอบสวนเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนท้องที่ครับพี่หนุ่ม
ครับ
เนี่ยไปดูการสอบสวนบางคนไปวิพากษ์วิจารณ์โอ้ยลองสิไปตอบยังไงไม่ใช่เขาไปในฐานะผู้บังคับบัญชา
ครับผมซึ่งก็ไปเจอคุณเปรมชัย
นะครับ ครับ
ถูกไหมฮะเพราะต้องมารายงานตัวใช่ไหม
ถูกฮะ ครับ
เสร็จปุ๊บก็พอมาเจอเสร็จก็ปรากฏว่า มันมีภาพออกมาว่าท่านศิวราเนี่ยเหมือนกับดูนอบน้อม หรือเปล่า
ถูก
คนก็เลยไปวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยนะฮะ
โอ้โห กระหน่ำเลยฮะ
เดี๋ยวลองดูนะครับนี่คุณเปรมชัยมานะครับในวันที่ถูกเรียกตัวมาเนี่ยนะครับ ก็มาเจอท่านศิวรา
ครับ
นะแล้วก็มีการชักภาพมาท่านศิวราก็เหมือนกับรับไหว้นะ
เราตามสไตล์แกคือแกบางทีแกหนีบหมวกแกอย่างเงี้ยฮะ โอ้โหเท่านั้นแหละกระหน่ำเลย
ครับ
นะฮะที่แล้วกระหน่ำจากเสือดำเดี๋ยวลามไปกระหน่ำเรื่องอื่นต่ออีก
นะครับอ้าว
<laughs> นี่นะครับ
นะฮะนี่ในช่วงแรกเท่านั้นเองนะครับเป็นเรื่องราวของสองเรื่องที่เราคัดมาแล้ว
ครับแต่
ว่าเป็นเรื่องที่ดังมาก
น่าสนใจมากแต่เรื่องนี้ปรากฏว่าพี่หนุ่มหลังจากที่พนักงานสอบสวนเนี่ยสำนวนมีคำสั่งฟ้องอัยการก็นำตัวผู้ต้องหาคุณเปรมชัยไปฟ้องต่อศาลที่ทองผาภูมิเรียบร้อยปรากฏว่ามีการสืบพยานโจทก์สืบพยานจำเลยเสร็จสิ้น
ครับ
มีนาฟังคำพิพากษาแล้ว
มีนาปีหน้า
ปีหน้าฮะ
นี่นะอีกไม่กี่เดือนใน3 เดือนข้างหน้า
ไม่กี่เดือนแล้วฮะอดใจนิดเดียวจะดูว่าหลักฐานพอรับฟังที่ศาลจะลงโทษโดยปราศจากข้อพิรุธและข้อสงสัยหรือไม่อย่างไร
นี่นะฮะ
นี่แหละครับจะรู้กันแล้วครับมีนาคมฮะ
เอาละครับพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าหมูป่า
มีหมูป่า
อันนี้คือผมว่าดังที่สุดในรอบปีละ
ดังมากแล้วทั่วโลกรู้จักประเทศไทยรู้จักการทำงานประสานงานทุกหน่วยเรื่องของหมูป่าอะคาเดมี่
ดังที่สุดในรอบปี อ้าวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
สนับสนุนโดยสุขภาพดีสร้างได้วิตามินรวม Tomin
โหนกระแสแต่เช้า
เอาละครับกลับมาโหนกันต่อแต่เช้าเลย
ครับ
นะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องดังที่สุดในรอบปี
ครับ
นะครับก็คือเรื่องราวของหมูป่าอะคาเดมี่
ที่บอกว่ามีเด็ก12คนโค้ช1คนรวม13คน
ครับ
เข้าไปในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนใช่ไหมพี่หนุ่ม
ไปติดอยู่นั้นทั้งหมด18วัน
18วันเต็มๆ
18วันนะฮะก็คือเรียกว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าดังไปทั่วโลกทีเดียวคุณผู้ชมครับ เด็กเนี่ยนะครับเข้าไปเนี่ยนะฮะเริ่มตั้งแต่วันที่23มิถุนาปี61ครับเจ้าหน้าที่ประจำวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนไปพบรถจักรยานยนต์1คันนะครับแล้วก็มีจักรยานอีก11คันไปจอดอยู่นะฮะที่ด้านปากถ้ำ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ย พ่อแม่เด็กเริ่มกังวลกระวายใจ
ตามหา
ตามหาไม่เจอนะครับผู้ชมครับสุดท้ายแล้วก็เลยเป็นที่มาว่าเด็กกับโค้ชจะเข้าไปข้างใน
ครับ ครับ
ก็เลยต้องช่วยเหลือกันนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะ
และหน่วยต่างๆไปกันเยอะมากโดยเฉพาะภารกิจของหน่วยซีล
ครับผม
ที่เข้าไปแล้วก็ช่วยกันแล้วก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็ไปอำนวยการเรื่องนี้ดังมากในขณะที่มีการค้นหาพี่หนุ่มแต่คราวนี้ไฮไลท์ในเรื่องนี้ก็คือหน่วยซีลประสานทางแพทย์อะไรต่างๆใช้วิธีการลำเลียงหมูป่าออกมาแต่
ครับซึ่งแน่นอนต้องบอกนิดนึงด้วยนะครับว่ามีวีรบุรุษเกิดขึ้นด้วย
ครับ ก็คือจ่าเอกสมานกุนันหรือที่เรารู้จักก็คือจ่าแซม คือ
ก็จริงๆแล้วนะครับน้องๆเนี่ยเข้าไปอยู่ตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายนนะครับแล้วก็ช่วยเหลือออกมาได้เนี่ยนะครับในวันที่
ครับ
8 กรกฎาคมปี 61 เนี่ยแหละครับก็มีการช่วยเหลือหมูป่าออกมาจากถ้ำได้สำเร็จด้วยการสมทบกำลังนะฮะของนักดำน้ำต่างชาติอีกทั้งหมด 13 คน
ครับ
ซึ่ง ร่วมกับทีมปฏิบัติภารกิจนะมีทีมดำน้ำทีมงานนะฮะที่ไปเนี่ยอีก 90 คนด้วย
ครับเยอะมากฮะ
นะฮะก็เรียกว่าทำภารกิจต่างๆนานาก็ช่วยน้องออกมาเนี่ยแหละฮะวันที่ช่วยออกมากัน
ครับ
เนี่ยครับ
คือช่วยกันจนเป็นผลสำเร็จโดยวิธีการลำเลียงมาทีละคน1 2 3 4 5 6 7โอ้ทุกคนลุ้นมากพี่หนุ่มนะ
คือต้องบอกงี้ครับว่าที่เป็นข่าวดังไปทั่วโลกเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า มันเป็นความสมัครสมานใจแล้วก็เป็นเรื่องของคนไทยที่ส่งกำลังใจเนี่ยไปให้กับเด็กๆทุกคนที่อยู่ในถ้ำ
ครับ ทุกคนทั่วโลกจับตาดูนะครับแล้วก็ปรากฏว่าจากการช่วยเหลือได้สำเร็จ
ครับ
แต่ ต้องเสียจ่าแซมไป แต่ยังไงแล้วเนี่ยพี่หนุ่มทางภาครัฐก็ไม่ทิ้งนะพี่หนุ่มนะ
ครับ
ก็คือหนึ่งมีการเลื่อนยศจากจ่าเอกสมานกุนันเป็นนาวาตรีสมานกุนันแล้วก็มีการดูแลของภรรยาของนาวาตรีสมานกุนันให้ทำงานที่การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยด้วย
ครับ
และที่สำคัญที่ทุกคนประทับใจคือมีรูปปั้นจ่าแซมอยู่หน้าปากถ้ำขุนน้ำนางนอนพี่หนุ่มปัจจุบันนี้รูปปั้นนี่สวยงามมากเลยฮะ
ซึ่งอาจารย์เฉลิมชัยก็เป็นผู้ที่ รังสรรค์สร้างขึ้นมา
เป็นคนรังสรรค์ให้เวลาแกเห็นรูปปั้นก็บอกโอ้ยรูปปั้นใหญ่นี่โอ้โหนี่จ่าแซมนี่ไปดูนี่โอ้โหแกโฆษณาคนดูกันหนึ่งแน่นะพี่หนุ่มวันหนึ่งเป็นหมื่นผมอ่านข่าวเห็นโอ้โห
ครับ ใช่
ตกใจ
ฮะ
ชื่นชมเนี่ย
น่าชื่นชมจริงๆนะครับ
ชื่นชมชื่นชม
เอาละครับนั่นคือเรื่องราวของหมูป่านะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดังอีกหนึ่งเรื่องคือดังที่สุดในประเทศและในปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ดังฮะ เรื่องนี้ ครับ
นะฮะในปีนี้ถึงหมดในปีนี้เพราะนี่ยังไม่หมดปีนะ 30เอง
ครับ ยังไม่หมดฮะก็คือดังต่อเนื่อง นะครับ
อีกเรื่องนึงที่ดัง ไหแตก
นี่เลยฮะ อ๋อนี่เลยบอกว่า เรื่องของค่ายไหทองคำบางคนนึกถึงแต่น้องอะไรนะฮะ ลำไยไหทองคำแต่ครั้นี้คืออาร์มชุติมาก็เป็นนักร้องในค่ายแต่ไม่เคยดังเปรี้ยงปร้างเหมือนกับลำไยคราวนี้อาร์มเนี่ยเขาก็มาร้องขอความเป็นธรรมจากรายการของพี่หนุ่มกรรชัยเราเนี่ยแหละครับเขาบอกว่าเนี่ยเขาอยากจะเป็นอิสระทำยังไงดีก็ได้พี่หนุ่มนะประสานให้ทางผมนะเข้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจาจะสำเร็จมาอะไรไหมกระทั่งวันหนึ่งพี่หนุ่มฮะก็คือหนึ่งคุณประจักษ์ชัยก็มาคุยกันอะไรกันคราวนี้มันติดด้วยเรื่องของสัญญา
ลำไย ครับ ครับ สองฉบับ
สมบัติหนึ่งบางคนก็บอกสัญญาทาสไหมสัญญาไม่เป็นธรรมไหมเพราะน้องอาร์มเขาก็ ก่อนเนี่ย มาที่มาร้องเนี่ยเขาบอกเอ๊ะค่าตัวเขาก็ไม่เคยรู้นะได้อะไรต่างๆยังไงต่างๆคราวนี้ ก็เลยหาทางที่จะยกเลิกสัญญาแต่สุดท้ายด้วยใจของคุณประจักษ์ชัยต้องชื่นชมแกนะครับแกก็ยอมยกเลิกมาที่รายการโหนกระแสแล้วจบกันด้วยดีแต่ขณะนั้นก็มีเหตุการณ์วุ่นวายมากพอสมควรนะ
ครับ ใช่
ทนายโถก็มานะครับแล้วก็หลายๆฝ่ายก็มากันนะคุณอัจฉริยะก็มาสุดท้ายมาจบที่รายการโหนกระแสและที่ช่อง3แห่งนี้น้องอาร์มยิ้มเลยพี่หนุ่มใช่ไหมตรงนี้
ครับเนี่ยนะฮะเป็นภาพบรรยากาศในวันที่มีการมอบดอกไม้กันอย่างที่บอกนะจริงๆแล้วน้องอาร์มเนี่ยมีสัญญาอยู่2ฉบับ
นี่ ครับ
ฉบับหนึ่งเนี่ยเป็นของค่ายนายพล
ครับ
นะครับคือทางค่ายนายพลเขาอ้างบอกว่าในวันที่น้องเองเนี่ยถูกตำรวจจับ
ครับ
นะครับเพราะว่าทางคุณประจักษ์ชัยเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้
ครับ
นะครับว่าตัวน้องเนี่ยเป็นศิลปิน
ครับ
ซึ่งอยู่ในสังกัดของค่ายเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นร้องเพลงโดยที่เขาไม่อนุญาต
นี่
ตำรวจจับเข้าไปปรากฏว่าน้องเนี่ยไปขอความช่วยเหลือ
ครับ ครับ
จากค่ายนายพล
ครับ
ค่ายนายพลเนี่ยเขาก็เลยเดินทางมาที่ทางสภ.วังน้ำเย็น
ถูก
ถูกไหมครับพอไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยมีการพูดคุยการเจรจากันนะฮะทางนายพลซึ่งเป็นเจ้าของค่ายเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้ทำสัญญาฉบับหนึ่งกันแล้วกัน
ครับ
แล้วยังไงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ รับทางน้องอาร์มเอาไว้เอง
ครับ
นะฮะให้เป็นศิลปินในค่ายเขาคือลักษณะเหมือนกับว่าเป็นศิลปินของนักแสดงที่ขึ้นไปโชว์บนเวทีได้
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งทางค่ายนายพลก็บอกว่าทางประจักษ์ชัยเนี่ยเกรงใจเขาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเซ็นอยู่กับเขาแล้วกันแต่บังเอิญปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือน้องอาร์มเนี่ยไม่ได้เซ็นสัญญาแยกนะดันไปเซ็นอยู่ในบันทึกประจำวัน
ครับ ก็นี่แหละที่พี่หนุ่มที่ผมเข้าไปช่วยเนี่ยคือพี่หนุ่มอยากให้ช่วยน้องเขาแล้วก็ช่วยทุกฝ่ายในความเป็นธรรมปรากฏผมไปตรวจดูอ้าวพี่หนุ่มเชื่อไหมว่าวันที่เขาเชิญน้องมาเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้มีการแจ้งความร้องทุกข์เลยนะ
อืม
พอเราเกิดเรื่องโด่งดังปุ๊บผมไปดูไปตรวจสอบดูไม่มีการแจ้งเพียงแต่ว่าเขาอ้างว่าไปเชิญมาคุยกันเฉยๆ
อืม
ที่โรงพักแล้วก็อยู่ๆน้องอาร์มก็มีบุคคลมาบอกเอาอย่างนี้มาคุยกับคนคนหนึ่งที่คุณประจักษ์ชัยเกรงใจ
อืม
คุณในพลก็มาเลยบังเอิญมากเลยนะเรื่องบังเอิญมาเสร็จปุ๊บมีการเสร็จจับตำรวจไทยด้วยความรักเขียนบันทึกประจำวันเป็นสัญญาให้เสร็จเลย
ครับ
ก็แปลกวิพากษ์วิจารณ์
อ่า
สุดท้ายนายพลก็มาจบที่รายการโหนกระแสมาเจอพี่หนุ่มกันมาอธิบายเข้าใจ แล้วก็ยกเลิกสัญญาเหมือนกันค่ายนายพล
ครับผม
นี่นะครับทั้งหนึ่งเริ่มแรกนายพลก่อนต่อมาก็คุณประจักษ์ชัย
ก็มายกเลิกทั้งสองฉบับ
ทั้งสองฉบับเลยฮะทุกคนมีกับตอนนี้น้องอาร์มยิ้มเลยนะ
มาที่นี่หมด ครับ
เห็นบอกว่าช่วงปีใหม่นี่มีการแจกทองเป็นเจ้าแม่โอ้เครื่องสำอางไปแล้วอ่ะครีมกันแดดเขา
แต่ผู้ผลักดันคนหนึ่งก็คือพี่สงกานต์เหมือนกัน
ก็คือเราช่วยเขาพี่หนุ่มก็คือเห็นว่าทุกคนมารายการโหนกระแสเนี่ยเขามาพึ่งเป็นที่พึ่งสุดท้ายเขาเราก็ต้องช่วยเต็มที่นะครับ
ฮะ ครับผมเห็นบอกว่าพอเรื่องราวผ่านไปด้วยดีเห็นบอกพาไปไหว้พระอีกนะพี่
พาไปที่รัฐสภาก็คือหนึ่งเขาเคยไปพบเราที่รัฐสภาในขณะนั้นเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศได้กระบวนการยุติธรรมก็เลยพาน้องเขาไปไหว้ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ ฮะ
สุดท้ายก็ไปขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้บันดาลหลายๆประการนะครับ
โอเคนะครับผู้ชมครับนั่นก็คืออีกหนึ่งเรื่องในรอบปีที่ผ่านมา4เรื่องนะที่ดังๆนะครับ
ครับ
ช่วงหน้ามีเรื่องราวของการสูญเสีย
ครับ
เจ้าสัว
เจ้าสัวนี่ฮะ
นะฮะเจ้าสัววิชัย
เจ้าสัววิชัย King Power
นะครับเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยแล้วก็สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับคนไทยทั้งประเทศเหมือนกัน
ครับ เสียใจฮะ
นะฮะเพราะว่าท่านเป็นคนดีอ่ะแล้วก็สร้างชื่อเสียงกับประเทศไทยโดยการที่สร้าง
เป็น
เขาเรียกอะไรฮะ
ทีมฟุตบอลที่ดังที่สุดนะ
สร้างทีมฟุตบอลที่หลายคนฝรั่งบอกนะบอกว่าสร้าง ตำนานที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้
ครับ
อย่างนั้นน่ะ
นี่ทุก
คือพาเลสเตอร์ซึ่งไม่มีใครคิดว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกขึ้นไปเป็นแชมป์จนได้
นี่
นะฮะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมารวมถึงเรื่องล่าสุดที่ดังปิดท้ายปีเลยคือเรื่องราวของซูรุยผิว
สุรผิวว่าตายอย่างไรท่านผู้ชมอย่าพลาดนะ
เดี๋ยวกลับมาครับ
นี่นะครับ โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
เอาละครับกลับมาสู่โหนกระแสแต่เช้ากับเรื่องราวที่เรียกว่าดังในรอบปี
ครับ
นะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ดังก็คือเรื่องราวของความสูญเสียเจ้าสัววิชัย
ครับ
นะฮะศรีรัตนประภา
ครับเป็นภาพที่ทุกคนตกใจที่เห็นเจ้าสัวนะกำลังขึ้นเฮลิคอปเตอร์พร้อมกับ
นะครับ
หลายๆคนแล้วก็ทางเลขาขึ้นไปปรากฏว่า ช่วงกำลังขึ้นทุกคนนึกไม่ถึงผมครึ่งฮอขึ้นอยู่ๆสักพักหนึ่งฮอเหมือนกับมีอะไรบางประการแล้วมันหมุนเกวงเกวงพยายามประคองแล้วหมุนแล้วหมุนหมุนแล้วนะ หมุนนั่นหมุนแล้วครับทุกผู้ชมหมุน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  หมุนแล้วครับมานะอุ้ย อุ้ยอุ้ย ตกแล้วท่านผู้ชมฮะนั่นตกแล้วจริงๆฮะน่ะ คือมันไม่น่าจะตกครับพี่หนุ่ม
ครับ
แล้วเครื่องบินลำหนึ่งโอ้โหมูลค่ามหาศาลนะแล้วตกอ่ะทุกคนตกใจอ่ะ
นี่นะครับก็สุดท้ายท่านก็
สูญเสียครั้งสำคัญเลยนะครับ
เสียชีวิตนะครับ
ครับ
คือก่อนหน้าที่จะมีการแถลงมาว่าท่านเสียชีวิตเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยเอาใจช่วย
ครับ
ว่าอย่าให้เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ
ครับ
เพราะว่า คือฝรั่งเนี่ยชื่นชอบ เจ้าสัววิชัยมากนะฮะ
ครับ
บอกท่านเป็นนักสู้ที่แท้จริง
ครับ
แล้วก็นำมาซึ่งเกียรติประวัติของทีมเลสเตอร์
ครับ
นะบอกไม่มีใครเคยทำได้
ไม่เคยมีใครทำได้แล้วก็ที่ยินชมแกได้ใจลูกน้องทุกคนนะพี่หนุ่มแกซื้อรถซุปเปอร์คาร์แจกทั้งทีมหมดเลยนะ
ใช่ตอนชนะตอนได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก
โอ้โห ตอนชนะเป็นแชมป์มาฮะ
เนี่ยนะครับ
แล้วก็สร้างชื่อเสียงกับประเทศไทยอย่างมากเลยนะครับ
ก็รานิเอรี่นะครับซึ่งเป็นโค้ชที่เข้ามาแล้วก็ทำให้ทีมเลสเตอร์นั้นได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ นี่เป็นลูกชายนะครับคุณนายวัฒน์ นะฮะ เนี่ยครับ นั่นก็คือเรื่องราวนะครับ ที่เรียกว่าหลายๆคนไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเลยและก็ถือว่าเป็นข่าวดังอีกเรื่องหนึ่งนะครับในรอบปีที่ผ่านมา
ครับ ครับ
อ้าวพี่
เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากคือเด็กชายคนหนึ่งที่วัย2 ขวบชื่อสุรุผิว
อันนี้คือปิดท้ายเลย
ปิดท้ายเลยหรือชื่อ
เดือนธันวานี่เลย
หมัดก่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ชื่อต้าแงพ่อแม่เขาเป็นคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในที่สุพรรณบุรีประเทศไทยของเรา
ครับ
พ่อแม่ก็บอกว่าอยู่
มาตัดอ้อย
ตัดอ้อยแล้วอยู่เนี่ยลูกเขาหายไปในพื้นที่ของโรงพักสะยายโสม
คือเรียกว่าทั้งตำรวจทั้งทหารนะฮะได้มีการสนธิกำลังกันแล้วก็ปูพรมหาเลย
ครับ ครับ
9 วันนะคุณผู้ชมครับถึงไปเจอน้องอยู่ในสภาพที่เรียกว่าน้องนั้นเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยไอ้ประเด็นถัดมาเนี่ยนะครับคือทางพ่อแม่เขาเนี่ยไม่เชื่อ
ครับ
ว่าลูกของเขานั้นจะตายโดยธรรมชาติอ่ะ
คือเขาไม่เชื่อเขาดูผลเขายังงงอยู่ว่าไอ้ลูกเขามันจะเดินไปได้ไง5 กิโลแต่ผมเนี่ยมารู้วันนี้ท่านผู้ชมต้องดูวันนี้เรื่องนี้ที่พี่หนุ่มบอกว่าเชิญหมอพรทิพย์มาเป็นไงมาพี่หนุ่ม
คืออย่างนี้ผมได้มีการพูดคุยกันไปนะครับคุณผู้ชมครับคือการตั้งข้อสังเกตตั้งแต่คือไม่ใช่แค่สภาพศพอย่างเดียวนะ
ครับพี่หนุ่ม
สภาพศพของน้องเนี่ยก็ว่ากันไปตามที่เขาจะต้องไปตรวจกัน
ครับ
แต่ได้มีการพูดคุยคุณหมอพรทิพย์มันมีเรื่องราวของสถานที่
ครับ อ้าว
ซึ่งมันจะเป็นไปได้หรือเปล่าคุณผู้ชมลองมาดูพร้อมๆกัน
ดูพร้อมกันนะท่านผู้ชมฮะ
นี่นะฮะ ผมขออนุญาตให้ดูอย่างนี้แล้วกันนะครับตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่คือจุดที่เด็กเล่นกันอยู่
ครับ
ก็มีซูรุยผิวกับเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ครับ
นะฮะจุดนี้นะครับจุดที่เล่นอยู่จุดที่ไปพบศพของน้องคือตรงนี้ฮะ
ห่างกันกี่กิโลนะพี่หนุ่ม
นี่นะครับจากนี่นะฮะตรงนี้นะครับเรามุ่งตรงไปอย่างนี้เลยนะอย่างเดียวนะฮะมองจากภาพถ่ายทางอากาศตรงไปอย่างนี้อย่างเดียวนะฮะ2
ครับ
กิโล
2 กิโลถ้าตรงเดินตรงนะฮะ
ทีนี้ถ้า2 กิโลเนี่ยเห็นไอ้ตัววีวีอย่างนี้ไหมฮะ
คืออะไรฮะ
นี่ มันคือไร่อ้อย
โอ้อ้อยที่ตรงทุ่งสูงเนี่ยนะฮะ
คือการที่เด็กอยู่ตรงนี้นะครับจะเดินแหวกไร่อ้อยตัดเข้าไปแหวกแหวกตัดตรงนี้เข้าไปแหวกแหวกแหวกก็บอกผู้ใหญ่ทำได้แต่เด็กเนี่ยทำไม่ได้แน่นอนประเด็นต่อมาถ้าอีกทางหนึ่ง
ครับเป็นไง
คือไอ้ทางนี้ไปคือลำบากแค่จะตัดทิ้งนะฮะ
ครับ
อีกทางหนึ่งที่มาได้คือตรงนี้ฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
เส้นทางปกติใช่ไหมพี่หนุ่ม
ผมให้ดูแล้วกันนี่นะครับก็คือเส้นทางปกติที่เขาเป็นทางเล็กๆนะฮะที่เขาหมุนเหลือช่องไว้เวลาที่คนเข้าไป
ครับ ทางเดิน
ก็เข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามานี่เสร็จปุ๊บ ก็จะตรงนี้จุดทั้งบนนี้เป็นทางตันจะเป็นบ่อที่ตำรวจเนี่ยเขาเอาหมาไปดมกัน
ครับ
นะฮะแล้วก็ลงไปดูว่ามีน้องไหม
ครับ
ไม่เจอแยกนี่ก็หาแล้วแยกนี่มาปุ๊บนี่นะครับลงนี่ นะฮะนี่ตามทางเลยนะลงนี่เสร็จปุ๊บ จากตรงนี้คุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะนี่มานี่ออกนี่มาลงนี่นะครับ5 กิโล
โอ้เด็กเด็กแค่2 ขวบมันจะเดินไปได้เหรอ
เดินไปได้ยังไง
ถูก
มันแทบจะเป็นไปไม่ได้
ถูกฮะ
แล้วที่เป็นไปไม่ได้หนักกว่านั้นเลยที่เขาตั้งข้อสังเกตนะครับเราไม่ได้บอกเป็นอย่างนั้นนะเราแค่ตั้งข้อสังเกตนะฮะ
ครับ ครับ
คุณจะเห็นแดงๆตรงนี้ไหมที่ผมขีดไว้เนี่ย
นี่คืออะไรฮะ
ตรงนี้คือลำรางของน้ำ
ลึกไหมพี่หนุ่ม
ลึกเมตรครึ่ง
โอ้จบเลย
เมตรครึ่งนี่คือเป็นแนวดิ่งที่ไม่มีน้ำนะฮะ
ครับ
เมตรครึ่งแต่มีน้ำเนี่ยอยู่ประมาณ 50-60 เซน
โอ้โห
เราไม่ต้องพูดถึงน้ำเอาแค่ว่าน้องเนี่ย ไปอยู่ตรงนี้
มันข้ามไปไม่ได้อยู่แล้ว
ความกว้างของ ลำรางเนี้ย
กี่เมตรฮะ
2 เมตร
โอ้โหกว้างนะ
2 เมตรนี่ผู้ใหญ่กระโดดข้ามมายังแค่ลำบาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะน้องถ้าจะไปอยู่ตรงจุดนี้ได้คือน้องต้องลงตรงนี้
ครับ
ลงไปในกระเมตรครึ่งต้องปีนขึ้นมาแล้วไปเสียชีวิตอยู่ริมตลิ่ง
อืม
ตรงนี้ฮะฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ที่สำคัญที่สุดคือถ้าลงไปแนวดิ่งลงไปอย่างเงี้ย มันลึกเนี่ยนะฮะเมตรครึ่ง
โอ้โห เด็กลงไปว่ายน้ำไม่เป็นจมอย่างเดียวฮะและเด็กเดินด้วยความอิดโรยเนี่ยกว่าถึงจุดนี้ได้แล้วไม่มีทางเลย
คืออันนี้เราก็ยังไม่สามารถไปปักใจได้แต่ทางคุณหญิงหมอพรทิพย์ท่านก็ได้มีการบอกเอาไว้เหมือนกันนะฮะบอกว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ย
ครับ อืม
มันต้องพิสูจน์กันแล้วล่ะเพราะมันมีอะไรที่มันแปลกจริงๆ
ครับ อืม
คือท่านบอกเลยนะว่าแปลกจริงๆนะเรื่องนี้รวมถึงนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไปว่าวันที่น้องหายไปมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เล่นอยู่ด้วยเนี่ย
ครับ
พอน้องหายไปปุ๊บเด็กผู้หญิงคนนี้ไปคุยกับแม่ของน้องซูลุยผิว
พูดว่าไงครับ
บอกว่าคือพาไปชี้จุดเนี่ยพาไปชี้บอกเนี่ยเหมือนกับซูลุยเนี่ย โดนผู้ชาย โดนน้าคนหนึ่งเขาชี้คำว่าน้าคนหนึ่งเนี่ย
อ่า
พาไป
อันนี้จะจำได้
แล้วก็ไปชี้ที่รถแท็กเตอร์
อ้าว ก็ต้องสงสัยเลยสิอย่างนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันคือเด็กเขาบอกมาแบบนั้นแต่ทางฝั่งคนขับรถแท็กเตอร์เขาบอกเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรเลยเขาแค่ขับผ่านมาก็เห็นว่าสองคนนี้เล่นกันอยู่แล้วเขาก็ขับผ่านไป
ถูก อืม ครับ อืม
เขาก็ผ่านเขาก็ทำมันอยู่แถวนั้นนะฮะเขาบอกว่าสามารถเอาไปตรวจหา DNA ได้เลยประเด็นถัดมาที่แม่สงสัยก็คือว่า ตรงนี้นะฮะมันเป็นจุดที่เขาเชื่อว่าตำรวจเคยเข้าไปตรวจแล้วเพราะมันมีรอยคนเนี่ยเหยียบถางอยู่แถวนั้น
อ้าว
ทำไมวันนั้นไม่เจอแล้วกลิ่นก็ไม่มีกลิ่นเน่าขนาดนั้นน่ะเคยเดินไปแล้วทำไมไม่ได้กลิ่น
แปลก
อยู่ดีๆเนี่ยโผล่มาเจอตัวนี้เฉยเลย
แปลก
อ่ะอันเนี้ยเขาก็เป็นเรื่องที่เขาสงสัย
ถูกเขามีสิทธิ์
แล้วที่สำคัญบริเวณจุดที่ไปเจอน้องเนี่ยนะฮะไปเจออะไรรู้ไหมครับ
เจออะไรฮะ
รถแท็กเตอร์เด็กเล่น
อ้าว
เหมือนรถแมคโครเงี้ย ของเด็กเล่นสีเหลือง
ครับ
นั่นนะฮะกลมๆอยู่นั่นน่ะวางเขาวางกลมอยู่เห็นไหมแดงๆ
อืม
ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับแม่เขาบอกไม่ใช่ของลูกเขา เขาไม่เคยซื้อให้ลูกเขาเลย
อืม
แล้วเด็กผู้หญิงก็ไม่เคยมีด้วย
อืม
แล้วมันมาจากไหน
อืม
หมวกธรรมดาหมวกแก๊ปที่ใส่
ครับ
เวลาหล่นมันก็ต้องเป็นกลมๆถูกไหม
ครับ
แต่นี่หมวกพับเข้าไป
อืม
คือหลายอย่างที่แม่เขาสงสัยนี่นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดังในรอบปีที่ผ่านมาเรียกว่าส่งท้ายปีเลย
ครับ
นะเป็นดังส่งท้ายปีนะครับเอาละครับนั่นก็คือเรื่องราวที่เราประมวลมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันในรอบปีที่ผ่านมาเราก็ยังอยู่กันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์เช้าๆ
ยังอยู่ฮะอันนี้ไม่ทันใช่ไหมฮะฉายา
ไม่ทันละ
ไม่ทันเสียดายนะ
อาจจะไม่ทันละนะเอาไว้เดี๋ยวปีหน้า
ปีหน้าดีกว่า
เดี๋ยวมาพูดคุยกันฟังกัน
ครับ
นะครับรวมถึงปีหน้านะฮะก็อาจจะเป็นปีฟ้าใหม่
ครับ
นั่นคือจะมีการเลือกตั้งกันแล้วด้วย
ครับ
ก็ต้องไปดูกันต่อไปนะครับว่าสิ้นปีหน้าเราจะมาพูดเรื่องราวอะไรกันอีกบ้าง
ครับ โอ้น่าสนใจมากพลาดไม่ได้เลยนะครับครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ขอให้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้คิดหวังสิ่งใดขอให้ทุกท่านสมปรารถนานะครับด้วยความปรารถนาดีจากผมอวยพรสักนิดหนึ่งพี่
ครับก็ผมขออ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกโดยบรรดาประทานพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นตลอดกาลนานเทิน
เอาละครับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ